สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบิวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูบิวมีนิทานประกอบคุณมือมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นิทานเรื่องรักโลกรักป่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ปิดเทอมแล้วทำไมหนูต้องตื่นเช้าด้วยคะ
ตื่นเช้าอากาศสดใสดี และที่สำคัญ วันนี้คุณพ่อจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสาธารณะด้วยแหละ
สวนสาธารณะหนูเบื่อแล้วค่ะ ไปสวนสนุกแทนได้หรือเปล่าคะ
แต่สวนสาธารณะที่พ่อจะพาไปวันนี้นะ รับรองว่าลูกไม่เคยไปมาก่อนแน่นอน
พ่อคะ นี่มันป่านี่คะ
วันนี้พ่อจะพามาสวนสาธารณะที่แท้จริง พ่อจะพาทุกคนมาปลูกป่า
พ่อคะ ทำไมเราต้องมาตากแดดปลูกต้นไม้กันแบบนี้ด้วยคะ น้ำฟ้าตัวเปียกเหงื่อหมดแล้วค่ะ
แล้วลูกรู้หรือเปล่าล่ะ ว่าโลกร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ร้อนขึ้นเพราะมลพิษค่ะ คุณครูที่โรงเรียนบอกมา แล้วลูกรู้หรือเปล่าว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยลดโลกร้อนได้ ช่วยกันปิดน้ำ ปิดไฟ หลังจากใช้งานเสร็จเก่งมากจ้ะลูก แต่อีกหนึ่งวิธีก็คือ การเพิ่มพื้นที่ป่า เพื่อที่เราจะได้มีต้นไม้ไว้สร้างอากาศบริสุทธิ์ และดูดซึมมลพิษให้พวกเราเยอะๆไง แต่วันนี้เราปลูกต้นไม้ไปไม่กี่ต้นเองนะคะแม่ ลูกลองหันไปมองรอบๆสิจ๊ะ ถ้าเราช่วยกันปลูกคนละไม้คนละมือ รับรองว่าต้นไม้จะเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอน ดีจังเลยค่ะ ใต้ต้นไม้นี้เย็นสบาย อากาศสดชื่น ไม่ร้อนเหมือนกลางแดด ในอนาคตต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มไม้ สร้างออกซิเจนให้อากาศสดชื่น ต้นไม้เยอะๆแบบนี้ อนาคตต้องน่าอยู่แน่ๆเลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณครูบิวนำมาเล่าให้เด็กๆฟังวันนี้สนุกไหมคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อม ช่วยกันปิดน้ำปิดไฟหลังใช้งานเสร็จนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้โลกของเราได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบิวขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ